กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการแกล้งกันลงบน YouTube ใช่ครับ การเป็นครีเอเตอร์และการทำคลิปเพื่ออัพลง YouTube ให้ได้ยอดวิวเยอะๆนั้น มันก็มีหลายวิธี หนึ่งในนั้นก็คือการทำคลิปแกล้งกันนั่นเอง ถ้ามันแกล้งกันพอขำๆพอฮาๆพอสนุกมันก็โอเคนะครับ มันก็win-win ทั้งคนแกล้ง ทั้งคนถูกแกล้ง แต่นั่นมันก็ได้ยอดวิวน้อยไปนะสิ เพราะใครๆเขาก็ทำกัน เพราะแบบนั้นก็เลยมียูทูบเบอร์หลายต่อหลายคน คิดวิธีแกล้งที่มันเลเวลสูงขึ้นกว่าเดิม และบางครั้งมันก็ออกจะมากเกินไป จนกระทบกระเทือนจิตใจของคนที่ถูกแกล้ง วันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 อันดับการแกล้งคนลง YouTube ที่พวกเขาทำเกินไป ส่วนคลิปพวกนี้นะครับ จะ fake หรือจัดฉากก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วล่ะ โอเค จะมีอะไรกันบ้าง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย อันดับ 5 แกล้งว่ามีอะไรกับเพื่อนสนิท เรื่องของเรื่องก็คือนะครับ Channel เซนฟริสโกได้แกล้งแฟนตัวเองเอาไว้ว่าโทรคุยกับสาวอื่น และก็ทำให้แฟนจับได้
Wake up! Wake up! Who the fuck is Sabrina? Fuck is Sabrina? Who the fuck is Sabrina?
แฟนของเขาก็เลยวางแผนที่จะแกล้งคืน โดยที่เธอไม่ยอมรับโทรศัพท์ ไม่อ่านข้อความของแฟนหนุ่มทั้งวัน ก่อนที่จะเอาเพื่อนสนิทมาทำท่านอนขลุกกันอยู่บนเตียง แล้วอะไรที่ว่ามันเกินไปนะครับ ก็เพราะจู่ๆฝ่ายชายก็ชักปืนออกมาขู่ และก็ไล่ชู้แกล้งๆออกไป
What's up? Yo, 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 yo.
Stop.
Get the fuck out of here right now. Bro, fuck out of here. Get the fuck out.
แต่มันก็มีอะไรที่สะดุดตาผมอยู่นะครับ เพราะว่าถึงเวลาหนีทำไมหนุ่มรายนี้ถึงต้องขึ้น hoverboard และค่อยหนีไป เอ๊ะ มันยังไงเนี่ย หรือว่ายังไง แต่สุดท้ายนะครับ พวกเขาก็เฉลย และก็ชายที่โดนแกล้งก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แปลกไปหรือเปล่าเนี่ย อันดับ 4 แผนซ้อนแผน คลิปนี้ก็มาจาก Channel Viral Butter ชายเสื้อเขียวคนนี้คิดจะแกล้งชายเสื้อขาวคนนี้นะครับ โดยให้แฟนของเขาผู้หญิงคนนี้เนี่ยใส่หน้ากากผี และก็ไปซ่อนในกล่อง ก่อนที่จะโผล่ออกมาทำให้ชายเสื้อขาวตกกระจายแม่มันคงจะดังแน่ๆเบยนะครับ แต่เขาหารู้ไหมว่าเขาโดนสิ่งที่เรียกว่าแผนซ้อนแผน เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือใบหน้ายังมีสิว มุก 5 บาท 10 บาทผมก็เล่นนะครับ โอเคต่อ โดยที่ชายเสื้อขาวก็เตรียมกับผู้หญิงสาวเอาไว้แล้ว ว่าเมื่อเธอโผล่ขึ้นมา เขาก็จะเอาขวดเบียร์ปลอมๆเนี่ยฟาดเข้าไปที่หัวของเธอ จากนั้นก็ปล่อยให้เธอสลบเพื่อแกล้งชายเสื้อเขียว แน่นอนครับว่าเขาไม่รู้ ชายเสื้อเขียวก็ตกใจมากที่เห็นแฟนตัวเองสลบไป และเขาก็เป็นกังวลอย่างมากเลยทีเดียว นี่ อันดับ 3 แกล้งแฟนว่าโดนเธอฆ่าตาย คลิปนี้ก็มาจาก Channel Party Mayo โดยที่ฝ่ายชายก็วางแผนเอาไว้ว่าจะลองปืนช็อตไฟฟ้า โดยให้แฟนของเขาเป็นคนยิงเขา และเขาก็หมดสติไม่หายใจ แต่ถ้าเฉลยตอนนั้นมันคงง่ายเกินไป มันคงไม่ดีสักเท่าไหร่ เขาก็เลยจ้างทีมแพทย์ฉุกเฉินมาร่วมด้วย แบบว่าเอาให้สมจริงสุดๆไปเลย หลังจากที่แฟนเขายิงเขาแล้ว เขาก็แซงหมดสติไป แล้วทีมแพทย์ก็เริ่มปั๊มหัวใจ CPR โดยที่แฟนสาวไม่รู้เรื่องอะไรเลย และเขาก็ยังไม่เฉลยตอนนั้น เขาปล่อยให้ทีมแพทย์ทำตามขั้นตอน จนถึงขั้นขนขึ้นไปบนรถโรงพยาบาล และก็เดินทางออกไปโรงพยาบาล และแฟนของเขาก็ไม่รู้อะไรเลย เธอเสียใจและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาเฉลย พร้อมกับบอกว่า เขาลืมแว่นตาไว้ในบ้าน
Patrick!
Yeah, let's check him out. 3. Go ahead and cut the camera, please. Come on, let's go, dude.
Forgot my sunglasses.
อันดับ 2 แกล้งเด็กว่าที่บ้านเกิดไฟไหม้ คลิปนี้ก็มาจาก Channel Mo and Ed คลิปนี้นะครับพวกเขาก็แกล้งปล่อยควันใส่บ้าน โดยใช้เครื่องปล่อยควันนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง โดยที่มีเด็กๆนอนหลับอยู่ พวกเขาก็บอกว่าถ้าหากเด็กๆออกมาไม่ทัน 2 นาทีเนี่ย ถ้าเป็นควันจริงๆแล้ว พวกเด็กๆอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ที่ว่าทำเกินไปนะครับ เพราะว่าเด็กพวกนี้อาจจะเก็บเหตุการณ์นี้เอาไปเป็นฝันร้าย เกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ไปตลอดกาลก็ได้
What are you doing in the closet? Didn't you remember everything I taught you about fire safety? You don't hide in the closet? I'm sorry I had to do this to you, but this was
อันดับ 1 แกล้งว่าเพื่อนสนิทโดนยิงที่หัวต่อหน้าต่อตา คลิปนี้นะครับก็มาจาก Channel Sam Pepper เดี๋ยวนะทำไมอันดับยิ่งน้อยลงสคริปต์มันยิ่งสั้นกว่า โอเคไม่เป็นไรนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือมีเพื่อนสนิทกันอยู่2คน หนึ่งในนั้นก็วางแผนแกล้งว่าจะโดนยิงที่หัว คืนหนึ่ง พวกเขาก็เลยจัดฉากจับเพื่อนคนหนึ่งใส่ท้ายรถเอาไว้ และก็ถูกพาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง จากนั้นก็โดนมัดติดไว้กับเก้าอี้ ก่อนที่จะต้องนั่งดูเพื่อนสนิทโดนยิงหัวไปต่อหน้าต่อตา และเขาก็ตกใจมากนะครับ เขาไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแกล้งกัน เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาตกใจมากนะครับ ขนาดไหนก็ไปรับชมรับฟังกันเอา
My God.
What? No, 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 please, no, no. Sam, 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 Sam. What? What the fuck? Sam, Sam, Sam. What is this? No, Sam, Sam, look, look at me, look at me, look at me. What?
ก็จบไปแล้วนะครับแม่บางครั้งการแกล้งกันเนี่ยมันก็เกินไปจริงๆนั่นแหละ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เย้วู้ฮู้